เอาละค่ะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีหมายว่าจะเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็พิจิตรนะช่วงบ่ายก็จะไปที่พิจิตรทีนี้ชาวนาที่บางมูลนากที่จังหวัดพิจิตรเขาได้รับความเดือดร้อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะคลองส่งน้ำพังเสียหายไร้คนดูแลก็วันนี้
ครับ
รู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะลงไปเขาก็เตรียมนะที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปร้องเรียนกับท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะโดยนายอุดมเขียวงามรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเนินมะกอกนายอำนาจเถียนอ่ำอดีตกำนันตำบลเนินมะกอกแกนนำชาวนาตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยชาวนาที่เป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำเกือบ20
ครับ
คนค่ะก็รวมตัวกันร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าขณะนี้ชาวนาในเขตตำบลเนินมะกอกและตำบลวังสำโรงอำเภอบางมูลนากกำลังเดือดร้อนเนื่องจากคลองส่งน้ำที่รับน้ำจากโครงการแพสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าบ้านไร่ซึ่งสูบน้ำจากแม่น้ำน่านเพื่อจ่ายน้ำมาให้ชาวนาตำบลเนินมะกอกและตำบลวังสำโรงเนี่ย ให้ได้ใช้ทำนาครอบคลุมพื้นที่ 3,200 ไร่ตอนนี้ได้รับความเสียหายหลังจากน้ำท่วมเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถไหลมาถึงพื้นที่ของ2ตำบลที่ว่าไปนี้ได้นะคะสำหรับแพสูบน้ำและคลองส่งน้ำดังกล่าวเนี่ยกรมชลประทานได้ถ่ายโอนมาให้อยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลเนินมะกอกตั้งแต่ปี 2546 แล้วแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมีมูลค่าความเสียหายเกินความสามารถที่เทศบาลตำบลเนินมะกอกจะทำได้โดยก่อนหน้านี้เนี่ยได้ขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆแต่ก็ไม่มีใครยื่นมือขึ้นมาช่วยเหลือเลยนะคะโดยในวันนี้เองเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาตรวจราชการที่อำเภอบางมูลนากกลุ่มผู้เดือดร้อนก็จะเข้าไปยื่นหนังสือร้องทุกข์เพื่อขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยเหลือกันต่อไปค่ะ
ติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ